เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนจากน้ำพักน้ำแรงโดยเฉพาะคนทำธุรกิจจะปังเปรี้ยงปร้างโดยไม่รู้ตัวเรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณที่ได้รับมอบหมายนั้นยากและหนักหน่วงมากคุณจะเหนื่อยในช่วงแรกๆแต่มีแววจะประสบความสำเร็จในภายหลังเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักไม่ว่าเวลาจะผ่านนานแค่ไหนก็ตามความรักก็ยังเหมือนเดิมส่วนคนโสดมีโอกาสได้สะดุดรักใจเต้นตึกตักโดยไม่ทันตั้งตัวสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันจันทร์การเงินรายจ่ายเริ่มเสมอรายได้แล้วแต่ไม่เป็นไรทางที่ดีควรวางแผนการเก็บออมเอาไว้ก่อนเรื่องของการงานการงานของคุณมีโจทย์ยากงานหินแต่ด้วยความสามารถของตัวคุณแล้วประสบการณ์ทำให้คุณทำให้งานสำเร็จไปได้ด้วยดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักบางทีไม่มีเวลาให้กันแต่ความมั่นใจความรักยังเหมือนเดิมส่วนคนโสดตอนนี้วุ่นวายกับงานท่วมท้นทำให้ไม่มีใจคิดถึงเรื่องของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินรายจ่ายที่จำเป็นเริ่มมาทีละรายการแต่ไม่ทำให้ฐานะของคุณสั่นสะเทือนอย่างแน่นอนเรื่องของการงานการงานของคุณพายุงานถาโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่องขอแนะนำให้คุณทำบุญถวายสังฆทานเพื่อเสริมดวงบ้างเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักหากมีปัญหาก็ขอให้ปิดตาข้างหนึ่งยอมกันบ้างความรักจะได้ดีขึ้นส่วนคนโสดอาจจะยังไม่ถึงจังหวะคบหากับใครเพราะยังห่วงเรื่องงานและครอบครัวอยู่สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินคุณจะมีโอกาสสร้างรายได้จากช่องทางใหม่ๆทำให้มีเงินทองไหลเวียนเข้ามาสะพัดในกระเป๋าเรื่องของการงานการงานช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยสายตัวแทบขาดแต่พอได้เห็นผลลัพธ์แล้วผลลัพธ์ออกมาดีมากรับรองว่าคุ้มค่ากับการรอคอยอย่างแน่นอนของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักตอนนี้คบกันเสมือนเพื่อนฝูงเฮฮาไปไหนไปนั่นชิลๆสบายๆส่วนคนโสดอาจจะได้เลื่อนขั้นจากเพื่อนสนิทกลายเป็นคนรักในที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินดวงชะตาการเงินของคุณจัดว่าไม่มีสะดุดแถมยังมีโอกาสได้ผลกำไรจากการลงทุนอีกด้วยเรื่องของการงานการงานของคุณมีโอกาสทำงานกับคนหมู่มากอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยมากเป็นพิเศษก็จะประสบความสำเร็จได้มากเช่นเดียวกันเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักมักคอยค้ำจุนซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี ส่วนคนโสดตอนนี้มีคนเข้ามาพูดคุยใกล้ชิด แต่ก็ยังไม่มีใครเข้ามาพิชิตใจคุณจริงๆจังๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน หาเงินได้มากแบบไม่ต้องง้อโชคชะตา เพราะสองมือของคุณนี่แหละ เรื่องของการงานไฟเขียวผ่านตลอดทุกสี่แยกทำอะไรก็ดีไปหมด และก็จะประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักใครที่คบกันมานานก็จะมีข่าวดีในไม่ช้า ส่วนคนโสดอยู่ในสถานะโสดแต่ไม่สนิท เพราะมีคนคุยๆแบบเงียบๆไม่เปิดเผยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน การเงินเริ่มมองหาการลงทุน การวางแผนทางการเงินในอนาคต ซึ่งจะส่งผลในเรื่องของฐานะทางการเงินนั่นเอง เรื่องของการงานดวงการงานของคุณ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณจะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนอยู่ทุกอย่างแบบเงียบๆ ส่งผลให้การทำงานของคุณดี และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างเร็ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์รักเรียบๆจนบางทีก็ดูเหมือนเรียบเกินไป ส่วนคนโสดช่วงนี้ชีวิตของคุณวุ่นวายอยู่กับงานจนลืมคิดเรื่องของความรักไปเลย ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ